พร ตอนนี้มายืนอยู่ที่ ยอดภูเขาทองถือว่าเป็นเจดียสถานที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร เมื่อเราท่านทั้งหลายทราบว่าการไปนั่งอยู่บนหัวของคนอื่น เป็นการที่ทำไม่ยากมากเท่ากับการเข้าไปนั่งในใจของคนอื่น ท่านทั้งหลายเมื่อ เรามาอยู่ในมุมที่สูง ซึ่งก็ถือว่า ดังที่ได้กล่าวในเบื้องต้นนะว่าการที่เราไปอยู่บนศีรษะของใคร คงไม่ยาก มากเท่ากับการที่ไปอยู่ในใจของเขา การที่เราไปอยู่ในที่ที่สูงก็นึกถึงความเป็นยอด อะไรที่เป็นยอด นั่นก็หมายถึงว่าเป็นส่วนที่สูงแล้ว แต่ยอดก็มีคุณลักษณะของความอ่อนโยน เช่นยอดไม้เป็นต้น แต่ว่ายอดนี้คือยอดภูเขาทองมีความแข็งแต่เชื่อว่าทุกคนที่ขึ้นมาบนยอดภูเขาทอง ทุกคนมีความอ่อนโยนมีจิตใจที่อ่อนโยน เมื่อมีความแข็งของยอดแต่ก็มีความอ่อนของจิตใจของบุคคลที่ขึ้นมา บุคคลใดที่จะถูกชื่นชมว่าเป็นยอด ก็ต้องมีความ สองประการคือความอ่อนโยนและความเข้มแข็ง ถ้าหากมีความแข็งกระด้างมีความแข็งแกร่ง แต่ไม่ได้เกิดความอ่อนโยนที่ใจ ก็ขาดคุณสมบัติของการเป็นยอด ยอดเยี่ยมยอดยิ่ง คงดีกว่าการยอดแย่ สิ่งใดที่เป็นยอด ก็มีลักษณะของความแข็งแรง และมีความอ่อนโยน อยู่ในนัยยะเดียวกัน เหมือนกับห่วงโซ่ เหมือนห่วงโซ่ที่คล้องกันไป คล้องกันโดยสองประการ นั่นก็คือ ทั้งเข้มแข็งและอ่อนโยน จะถือได้ว่ามีความเป็นยอดอย่างยิ่ง พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเป็นยอด นั่นคือเป็นบุคคลที่ยอดยิ่ง ในจักรวาล ขอเจริญพรเราท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความทั้งอ่อนโยนและเข้มแข็ง โดยสองนัยยะ เพื่อที่จะได้รับทั้งสองประการคือความมั่นคงด้วยแต่เป็นความมั่นคงที่ยังพอจะอนุโลมผ่อนสั้นผ่อนยาวถ้าชีวิตตึงไปชีวิตแข็งไป ต่อให้เป็นยอดสูงแค่ไหน ก็คงจะไม่มั่นคงมากเท่ากับมีความอ่อนโยนอยู่ในตัว เมื่อประตูทุกบานพร้อมที่จะเปิดให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเรา มีความอ่อนโยนและเข้มแข็งทั้งสองนัยยะอยู่ในคนเดียวกัน ก็ขอให้เปิดประตูของชีวิตให้เจอ ว่าชีวิตเราต้องการจะยืนอยู่จุดไหนกันแน่แต่ขอให้มีสองประการอ่อนโยน และเข้มแข็งให้ได้ทั้งสองประการ ขอเจริญพรธรรมะเย็นนี้ที่ ยอดภูเขาทองกรุงเทพมหานครวัดสะเกษ